ไม่ยอมพูดก็คือซนมากแล้วก็เรียกก็ไม่หันไม่สามารถทำตามคำสั่งที่ต้องการได้ค่ะถูกประเมินว่าเป็นออทิซึมของอย่าละเลยยิ่งนานยิ่งพัฒนาช้า คือก่อนเริ่มแรกนะคะคือน้องมีอาการไม่ยอมพูดก็คือซนมากแล้วก็เรียกก็ไม่หันไม่สามารถทำตามคำสั่งที่ต้องการได้ค่ะแล้วคราวนี้พาน้องไปประเมินที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะปรากฏว่าน้องถูกประเมินว่าเป็นออทิซึมทีนี้แม่ก็เลยหาที่ ฝึกพัฒนาการลอง search ดูคือสถานที่นี้คือใกล้ที่สุดแม่จึงตัดสินใจคือพาน้องมาพอผ่านไปเรียนไปประมาณ1คอร์สปรากฏว่าน้องดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยกลายเป็นเข้าใจคำสั่งพัฒนาการเป็นไปในทางที่ดีขึ้นมากๆสำหรับแม่นะคะปัจจุบันก็ทำตามคำสั่งได้มากขึ้นเยอะเลยแล้วก็สามารถบอกความต้องการของตัวเองได้ด้วยมีการสบตามากขึ้นด้วย
พูดได้เยอะขึ้น
ใช่ค่ะพูดได้เยอะขึ้นเลยอยาก กินข้าวใช่ไหมคะก็เดินมาอยากกินเห็นของเรียกถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนมอย่างเงี้ยชอบเลยปูอัดเร็วค่ะใช่ค่ะจากไม่พูดเลยค่ะ อย่างแรกนะคะอยากให้ผู้ปกครองอย่าละเลยที่จะดูพัฒนาการของลูกคือถ้าปล่อยไว้นานอ่ะน้องจะสามารถแบบยิ่งนานยิ่งพัฒนาช้าแต่ว่าที่นี่คือมีทั้งการพูดฝึกพฤติกรรมในตัวเลยค่ะโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปแยกฝึกพูดต่างหากซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้แบบดูสูงมากมายผู้ปกครองท่านอื่นก็สามารถแบบเข้ามาเรียนได้เลยที่นี่นะคะก็ประทับใจค่ะเพราะว่าการดูแลครูที่ดูแลก็รู้สึกเอาใจใส่น้องมากมากเลยค่ะรับรู้ถึงพัฒนาการที่เปลี่ยนไปของน้องด้วยค่ะ